อ่าค่ะ โอเค อี พี สอง อี พี สอง เริ่มตั้งแต่หน้าสี่นะคะ นิยามของอันดับแล้วก็ขนาดของกราฟระบุทิศทางสองเรื่องก็คืออันดับแล้วก็ขนาดนะคะ นิยามแรกคือคำว่าอันดับของกราฟระบุทิศทาง อันดับง่ายๆเลยค่ะ ให้นักศึกษานับจุดยอดว่ามีเท่าไหร่ เราจะบอกว่า กราฟระบุทิศทางนั้นอันดับเท่าไหร่ก็แค่นับจุดนะคะ นับตัวเลขจำนวนนับตัวเลขจำนวนธรรมชาติธรรมดานี่แหละ เช่นในตัวอย่างแรก ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ก็แสดงว่า กราฟนี้เป็นกราฟระบุทิศทางอันดับสี่นะคะ ก็เขียนไว้อ่า กราฟระบุ ทิศทาง อันดับสี่ตอบแค่นี้จบง่ายๆ ง่ายไหมง่ายนะ นิยามแรกผ่านไป เรื่องอันดับ ต่อไปขนาดค่ะนิยามอันที่สองนี่อันดับแล้วก็ขนาด อันดับอันแรก ขนาดอันที่สองนะคะในนิยามที่สองข้างล่างก็คือขนาด ให้นับเส้นเชื่อม อันดับให้นับจุดขนาดให้นับเส้นแค่นั้นเองค่ะอย่างเช่นในตัวอย่างนี้ ก็จะเป็นกราฟที่มีขนาด เท่าไหร่คะนับไปค่ะ นับเส้นนะขนาดคือนับเส้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะก็จะเป็นกราฟ ระบุ ทิศทาง ขนาดหก ใช่ไหมคะ มีหกเส้นอันดับเท่าไหร่เนี่ย สักหน่อย นิยามแรกอันดับก็คือนับอะไรคะนับจุดใช่ไหมคะก็อันดับห้าค่ะ ตอบอย่างนี้ง่ายๆนิยามสองข้อนะคะอ่าเขียนตามเขียนแล้วก็ไปไปต่อค่ะไปหน้าที่ ห้านะคะ หน้าที่ห้านิยามอันที่สาม นิยามอันที่สาม ตัวนี้อาจารย์ใช้บ่อยนะ แบบมันมันเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่ที่นักคณิตศาสตร์เขาพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นจริงนะคะ ในกราฟระบุทิศทาง ที่มีอันดับแล้วก็มีขนาด อันดับ P แล้วก็ขนาด Q นะคะอันดับนี้เรานับอะไรนะคะนับจุดหรือนับเส้นนะอันดับ ถ้าไม่ทันก็ถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนไปดูหน้าสี่ก็ได้ค่ะอันดับนี้ เรานับจุดโอเคค่ะเขียนไว้หน่อยส่วนขนาด Q อาจารย์ให้นับอะไรนะคะตามนิยามนิยามอันที่สองก็คือให้นับเส้น กราฟระบุทิศทางที่มี P จุดแล้วก็มี Q เส้นนะคะจะมีความสัมพันธ์ระหว่าง จุดกับเส้นในรูปของอสมการดังต่อไปนี้นะคะอสมการนี้ทุกคนควรจำได้ควรจำให้ได้นะคะก็คือศูนย์ น้อยกว่าหรือเท่ากับ Q น้อยกว่าหรือเท่ากับ p ยกกำลังสองลบด้วย p Q คือเส้นเชื่อม ส่วน P คือจุดยอดของกราฟระบุทิศทางนั้นๆ เขาบอกว่าถ้าเป็นกราฟระบุทิศทางที่มี P จุด มี Q เส้น มันจะเป็นไปตามอสมการตัวนี้ตามความสัมพันธ์นี้ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้ กราฟระบุทิศทางดี ก็ เราจะพิสูจน์ว่ามันเป็นไปตามความสัมพันธ์ข้างบนจริงหรือเปล่า นักศึกษาก็ลองนับดูนะคะว่า P มีค่าเท่าไหร่ Q มีค่าเท่าไหร่ P คือมีกี่จุดคะ มี ห้าจุดใช่ไหมคะ ส่วน Q Q มีกี่เส้นเอ่ย ก็อ่านับไป Q มี มีเท่าไหร่นะคะ มีแปดเส้นเนาะ เราจะพิจารณาว่ามันเป็นจริงตามข้างบนไหม อาจารย์พิจารณาที่ Q อ่ะไม่มีปัญหาหรอกที่ที่ตัวนี้มากกว่าอ่ะพี่พิจารณา P ยกกำลังสอง ลบด้วย P ว่ามีค่าเท่าไหร่ ก็คือแทนค่า P เป็นห้า ห้ายกกำลังสองลบออกด้วยห้า มันก็คือ ยี่สิบห้าลบห้าใช่ไหมคะ หรือว่ายี่สิบนั่นเอง ก็แสดงว่าโอเคเป็นไปไปตามอสมการที่กำหนดให้นะคะ ก็จะได้ว่าอสมการนี้เป็นจริง ศูนย์น้อยกว่าหรือเท่ากับ Q Q คืออะไรล่ะ คือแปดใช่ไหมคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ P ยกกำลังสองลบ P ซึ่งเราแทนค่าแล้ว เป็นยี่สิบใช่ไหมคะ ก็ จะได้ว่ามันเป็นจริง นะ เป็นจริงตามความสัมพันธ์ข้างบนนะคะ ตามความสัมพันธ์ ลายมืออาจจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็เรียนด้วยกันตั้งแต่ปีสองจนถึงปีสี่ก็ก็แค่นี้ก็ไม่สวยเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็นไปตามความสัมพันธ์ของ อสมการศูนย์น้อยกว่าหรือเท่ากับ Q ใช่ไหมคะ แล้วก็น้อยกว่าอ่ะอันนี้ตัว Q เนาะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ P ยกกำลังสองลบ P นะคะ แค่นี้เอง อันนี้เป็นการแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนจุดยอดแล้วก็จำนวนเส้นเชื่อมในกราฟระบุทิศทาง นะคะ ตัวนี้ การประชิดในนิยามถัดมาเรื่องต่อมานะคะ นิยามที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้อะจำไม่ได้เออนั่นแหละ นิยามเรื่องการประชิด สมมติว่าถ้าอาจารย์มีเส้นเชื่อมที่ที่เกิดจากจุดยอด U แล้วก็ V นะคะ ตามนิยามเลยนะ เดี๋ยวเราอ่านไปพร้อมๆกันอาจารย์อธิบายเพิ่มเติมนะคะ ถ้า U เป็นเส้นเชื่อมจากจุดยอด V นะคะ เฮ้ยขอโทษ ถ้า A <laughs> ถ้า A เท่ากับ ยู วี นะคะ A คือแทนเส้นเชื่อมระหว่างจุดยอด U แล้วก็จุดยอด V นะคะ ในกราฟระบุทิศทางกราฟ D นั่นแหละ เราจะเรียกเส้นเชื่อม A โยงจุดยอด U กับ V เราเรียกเส้นเชื่อม A ว่าโยงจากจุดยอด U กับจุดยอด V โอเคไหมคะ คืออย่างเงี้ย เนี่ย U V อ่ะ อันนี้เป็น U อันนี้เป็น V A ก็โยงจาก U ไป V หรือเรียกว่า U ประชิดถึง V เรียกว่า U ประชิดถึง V นะ เพราะเริ่มจาก U ไปประชิด V นะคะ แต่ไม่เรียกว่า V ประชิดถึง U นะจ๊ะ เพราะว่าไม่มี V มาประชิด U ค่ะ มีแค่ U ไปประชิด V แค่นั้น จบ อันนี้ก็คือเหมือนนิยามตัวนี้มันแบ่งเป็นสอง part part แรกจบ part ของของเส้นเส้น A อ่ะ คราวนี้อันที่สองเขาพูดถึงเส้น B สมมติว่า B เนี่ยเป็นเป็นเส้นเชื่อมที่ที่จากจุดยอด V ไปจุดยอด W มันก็เหมือนกับต่อ V ไป W นะคะ อันแรกเส้นเชื่อม A อันที่สองเป็นเส้นเชื่อมอะไรนะคะ เส้นเชื่อม B ใช่ไหมคะ เส้นเชื่อม A กับเส้นเชื่อม B เขามีความสัมพันธ์กันต่อไปนี้ ถ้า B เริ่มจากจุดยอด V ไป W เราจะเรียกเส้นเชื่อม A กับเส้นเชื่อม B ว่าจะเรียกเส้นเชื่อม A ประชิดกับเส้นเชื่อม B A ประชิดกับ B หรือเออภาษาไทยยากอยู่นะ หรือเรียกว่าเส้นเชื่อม B ถูกประชิดจากเส้นเชื่อม A เรียกว่า B ถูกประชิดจาก A ก็ได้ เออไปไปอ่านเอาเอง ไปเรียงเข้าสมองใหม่ ภาษาไทยยาก แต่ถ้าดูกราฟอะดูง่ายนะคะ อ่า อย่างเช่นตัวนี้ กราฟระบุทิศทางที่กำหนดให้ อืม ก็อาอาจจะเขียน การการประชิดของเส้นเชื่อมต่างๆ แค่นั้นละค่ะ ไม่มีอะไร ไม่มีสาระอะไรในในในรูปภาพนี้ ก็จะเป็นสมมติอาจารย์พี่นาเส้นเชื่อมอ่าสักสองสามเส้นละกันเส้นเชื่อม A A ถ้าจะเขียนการประชิด หมายความว่า U ประชิดถึง V เขียนแบบนี้ โอเคไหมคะ B เขียนยังไง B ไหนว่า B อ่านี่ B เขียนว่า V ประชิดถึง W โอเคไหมคะ C C ก็เขียนเป็น X ประชิดถึง U ในลักษณะนี้นะคะ แค่นั้นแหละค่ะ ไม่มีอะไรสาระมันกราฟต่างๆ หรือนิยามอะไรก็ลองไปอ่านทบทวนดูนะคะ นิยามเรื่องการประชิดของกราฟระบุทิศทางจะมีความสับสนนิดหน่อย แต่ว่าเข้าใจง่ายค่ะ แต่เขาเขียนแบบภาษาไทยมันมันค่อนข้างสับสน อ่า ทุกคนดูในเอกสารหน้าต่อไปเนาะ ก็คือนิยามเรื่องดีกรีนะคะ หรือว่าระดับขั้นของกราฟระบุทิศทาง ด้วยความที่กราฟระบุทิศทางมันจะมีเส้นที่ที่เข้าแล้วก็เส้นที่ออกนะคะ ดังนั้นระดับขั้นของกราฟระบุทิศทางมันก็เลยต้องต้องบอกการออกแล้วก็การเข้าตามนิยามนี้ นิยามตัวนี้ ระดับขั้นออกจากจุดยอด V ของกราฟระบุทิศทาง อาจารย์ใช้คำว่า อะไรลูกดูในชีตดูไปด้วยเขียนไปด้วย ฟังไปด้วย V ถ้าออกก็คือ out degree นะคะ แทนด้วย O D นะคะ O ก็คือ out D ก็ degree นี่แหละค่ะ out degree of V คือจำนวนเส้นเชื่อมที่ที่ out ที่ออกจบ นับเอาว่ามีกี่เส้นนะคะ ส่วน in ระดับขั้นที่เข้าของจุดยอด V อาจารย์ใช้ in degree หรือ in of V ก็คือให้นับจำนวนเส้นที่เข้ามาหาสู่จุดยอด V แค่นั้นนะคะ ง่ายๆ ดังนั้นระดับขั้นมีสองแบบคือออกกับเข้า ออกก็คือนับเส้นเชื่อมที่ออกนั่นคือ out degree ถ้าระดับขั้นที่เข้าเข้าหรือ in degree ก็นับเส้นเชื่อมที่เข้าตามสัญลักษณ์ของลูกศรที่ชี้เข้าชี้ออก อย่างเช่นในตัวอย่างนี้ มีจุดยอดอยู่สามจุด ถ้าถ้าอาจารย์จะดู out degree ก่อนอ่ะ ดู out degree O D เนาะ O D of V จุดยอดที่ V จุดยอด V มีเส้นที่ออกจากมันไหม มีไหมคะ จุดยอด V เอ้ยมันต้อง U ก่อนสิ อ่ะ ไม่เป็นไร V มาก่อนก็ V ก็ V ก็ V อ่ะสอง out degree of U U มีเส้นที่ออกจาก U ไหมคะ ดูจากกราฟมีนะ มีกี่เส้นนะคะ มีหนึ่ง U V ไปละ เหลืออะไรคะ W O D out of W W มีเส้นที่ออกจากมันไหม ไม่มี ไม่มีก็คือไม่มี ไม่มีก็เป็นเลขอะไรคะ เลขศูนย์ไป อันนี้ก็คือเส้นเชื่อมที่ออกจากกราฟระบุทิศทาง เส้นเชื่อมที่เข้าหรือว่า in degree นะคะ ระดับขั้น in degree in in of U อ่ะ จุดยอด U มีเส้นเชื่อมที่เข้าหา U ไหมคะ ดูจากกราฟ มี มีหนึ่งเส้นก็คือใส่เป็นเลขหนึ่ง in of V in of V อ่า มีเหมือนกันค่ะ หนึ่ง โอเคค่ะ สุดท้าย in of อะไรลูก in of W ก็ ก็มี ก็คือมีค่าเป็นหนึ่งจบนะคะ อันนี้ก็คือการเขียนระดับขั้นของกราฟระบุทิศทาง ที่เป็นระดับขั้นที่เป็น out degree แล้วก็ in degree เข้าหรือออกตามลำดับนะคะ อันนี้พูดถึงระดับขั้นที่เข้าหรือระดับขั้นที่ออกนะ แต่ถ้าพูดถึงดีกรีอย่างเดียวก็จะเป็นนิยามข้างล่าง นิยามข้างล่างนะคะ ดีกรีของจุดยอดที่ไม่สนใจว่าจะเข้าจะออกเอาแค่จุดนั้นน่ะ ก็คือให้ให้ให้นับเส้นเชื่อมนะคะ ให้รวมระหว่าง out degree กับ in degree เราจะเรียกว่าดีกรีของจุดยอด V นะคะ ตามนิยามตรงๆเลยก็คือให้เอาผลบวกระหว่าง out degree กับ in degree มาบวกกัน ก็ถ้าจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ก็ degree of V มีค่าเท่ากับ out of V บวกอะไรคะ in of V จบในลักษณะนี้ถ้าแปลงจากจากที่เขาพิมพ์มาเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ อ่า อย่างเช่นตัวนี้ก็เอาก็กราฟเดิมนั่นแหละเนาะ กราฟข้างบนนั่นแหละค่ะ เราก็จะเขียนว่า อ่า เช่นอาจารย์ต้องการหา degree degree of V ดูรูปก็รู้เลยว่าว่ามันมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ มีค่าเป็นสามนะคะ ก็มาจากมาจาก O of V บวกด้วย in of V out degree ของจุด V out degree ของจุด V out มีสอง in มีหนึ่งก็มีค่าเป็นสามเป็นต้นนะคะ จุดอื่นๆก็ดูเองจุด U จุด W ก็เป็นในลักษณะคล้ายกันก็คือให้นับจุดยอดเข้าแล้วก็จุดยอดออก ก็จะเป็นดีกรีปกติของจุดยอดนั้นๆนะคะ อันนี้ก็ผ่านไปในเอกสารหน้าที่หกเนาะ อ่า หน้าที่เจ็ด